ที่นี่เป็นสวนโมกนานาชาติใช่ไหมคะนี่ อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักว่าสวนโมกนานาชาตินี้เรามีขึ้นเพื่ออะไร เรามีสวนโมกนานาชาติก็เพื่อประโยชน์ในการที่จะฝึกจิต หรือเรียกว่าฝึกจิตภาวนาโดยตรง เพื่อประโยชน์ทั้งเพื่อนชาวไทยและชาวต่างประเทศเหมือนดังที่เราเห็นเรามีเพื่อนชาวต่างประเทศมาในที่นี้ ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลก ที่ว่าคนเพื่อนคนไทยทั้งหลายเนี่ยก็สนใจในการปฏิบัติทางจิตหรือการปฏิบัติทางสมาธิเหมือนกันแต่ความสม่ำเสมอในการที่จะมาเนี่ยที่จะมาฝึกปฏิบัติเนี่ยเราแพ้เพื่อนชาวต่างประเทศ เพื่อนชาวต่างประเทศของเราจะมาประจำทุกเดือนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10แล้วก็มาอย่างนี้เป็นประจำเนี่ยเป็นเวลา 6-7 ปีแล้ว แล้วก็เจ้าพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสก็รู้สึกว่าที่สวนโมกเก่าของเราทางด้านโน้นเนี่ยค่อนข้างจะคับแคบเพราะฉะนั้นท่านก็เลยสร้างสวนโมกนานาชาตินี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้มีโอกาส ให้ความสะดวกในการฝึกปฏิบัติ แก่เพื่อนชาวต่างประเทศให้มากขึ้น เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็มากันมากจะมีประมาณสัก100หรือ100กว่าคน แล้วก็เข้ามากันเป็นประจำมาด้วยความสนใจ แล้วก็ผู้ที่มาอยู่กับเราตรงนี้เนี่ยในขณะนี้ที่ก็เป็นผู้ที่ได้มาเข้าร่วมการอบรม หรือที่เรียกว่า retreat สำหรับฝรั่ง I'm telling our friends about why we do establish สวนโมกนานาชาติ just for the purpose to help people who are interested to practice meditation, especially our Western friends. And so some of our friends would like to know why our Western friends are very much interested in meditation. Would you please let us know?
Because I think there is too much materialism in the West.
There is too much?
Materialism. And there is actually no possibility to get out of it in the West.
เพราะว่ามีความเจริญทางวัตถุเนี่ยเข้าครอบงำมนุษย์มากแล้วเราก็เลยตกเป็นทาสของวัตถุไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นออกมาจาก อำนาจของวัตถุที่ครอบงำแล้วก็ติดตามแล้วกระตุ้นความอยากของเราได้เขาจึงเลยคิดว่าในเรื่องอันนี้เนี่ยบางที meditation จะช่วยเขาได้บ้างเขาจึงมา ก็เนี่ยก็น่าคิดนะว่าเขาอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วแต่ทำไมเขาจึงมา And how about you, Krishna?